สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Leo War Room by Siamsport
เย้โลรวมทัพบัฟมัน
ลีโอรวมกัน
มันกว่า
มันกว่า ทีมนี้ใช้ได้ฮะเขาไม่เหมือนเมื่อวาน
โอ้เมื่อวานยังไงฮะ
ลีโอรวมทัพบ๊อบบัน
ครับ
แล้วพวกเราเป็นไงกันนะ
ยังไม่ทันได้พูดอีกอันเลย
อะไรวะ
คุณสุภเลิศนี่แน่นอนจริงนะ
ก็ต้องแบนแล้วเต็กเฮียเต็กเนี่ยเอาเวลาไป
คุณเตะบางกะ
โพสต์เอง
มัวแต่ไปไลฟ์ในเพจตัวเองอ่ะ
เพจตัวเอง
นี่คือเหตุผลที่คุณแจ็คกี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วคุณยักษ์มาแทนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อดูสถานการณ์นะตอนนี้ทีมสีขาว
เป็นไงฮะ
เป็นไงครับพี่
ได้2คะแนน
โอ้โหเราทำไมแย่อย่างเงี้ยนะฮะ
ทีมสีแดงได้ 5คะแนนนะเขาแม่นกว่า
ครับ
วันนี้แหละครับทีมเราจะมาครับพี่
ใช่อันนี้ยังไม่รวมบราซิลใช่ไหม
ยัง
ยังเพราะเมื่อวานนี้บราซิล
ยัง
โอ้สบาย
2-0ไทยสกอร์ 2-0ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อันนั้น
สบายสบาย
วันนี้
ก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ทีมเสื้อแดงของผม
ครับ
ครับ
พามานี่ครับคุณณัฐวุฒิ
ฮะ
นักธุรไหนครับพี่
เอ็งชื่อจริงใช่เหรอ กฤษดาโอผมจำผิดด้วยชื่อณัฐวุฒิ
โอ้
อันนี้เดี๋ยวนึกว่ามุกกันนึกว่า
กำลังแบบ
ไม่นึกว่านักทุใส่เกลือไอ้
ได้ไงกำลังเอียงไปทางนั้น
อันนี้ไม่ใช่ชื่อณัฐวุฒิใช่ไหมชื่อกฤษดานะ
ไม่ใช่ครับกิตดา
เอ้าถ้าเขาเป็นนักทูตคุณก็เป็นหมอเหวงนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ เคยมีอยู่รูปหนึ่งแม่งเอามาประกบหน้าผมเลยนะ
เหมือนดิ
ไอ้เหี้ยเราเหมือน เรา
แล้วเหมือนมากกว่า
โอ้โห ใช่เราเหมือนมากกว่าหมอ
เหมือน
เหมือนกว่าตัวจริงอีก
เหวงอีก
เหมือนหมอเหวงเหมือนตัวเอง
ตอนแรกผมเถียงแล้วพอผมเห็นรูปกูเถียงไม่ขึ้นเลยอ่ะ อย่าดีใจอย่าดีใจอย่าเล่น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 
ไม่ใช่ ก็นะอย่าลืม
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วเราก็
ครับ
ใช่นะฮะ
จะมาบัฟกันนะฮะทั้งสองฝั่งเสื้อขาวกับเสื้อแดงนะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีโปรแกรม3คู่นะฮะเบลเยียมทุ่มหนึ่ง4 ทุ่มเป็นเกาหลีใต้เม็กซิโกแล้วก็บิ๊กแมตช์เยอรมันกับสวีเดนที่เราจะพูดถึงโดยทีมเสื้อขาวเราจะเป็นทีม
แน่นอน เยอรมัน
ครับ
นะครับ
เสื้อแดงนะครับ
เราไม่ต้องหวั่น
ครับ
วันนั้นเขาเป็นอาร์เจนตินาเขายังแพ้ทั้ง 3-0 เราเป็นสวีเดนนี่แหละ
ครับ
พวกผมสองคนเป็นพวก เรียกว่าหน้าตาออกทางยุโรปมากกว่า อันนี้ออกทางพวกอเมริกา
เยอรมันก็ยุโรปนะพี่
ยุโรป
อะไรเนี่ย
เอาคุณลืมไปคุณนึกว่าบราซิลโอ้โหไม่ทำจนปวดหัวหมดแล้วเนี่ย
ลวนโอ้นิดนึง
โอ้โห
เยอรมันนะฮะตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก
ครับผม อืม
เพราะว่านัดนี้เจอกับสวีเดนใช่ไหม
ครับ
ต้องต่อสู้กับศึก2 รุม 1
ครับ
หนึ่งแรกคือสวีเดนอีกหนึ่งก็ความกดดันไง
ทำไม
อืม
เพราะนั้นเจอ 2-1 นะตอนนี้
ในฐานะแชมป์เก่าเนี่ย
ด้วย
อือฮึ
มันก็ คู่ต่อสู้ทุกทีมเขาอยากจะล้มพวกคุณ
ใช่
อืม
ถูกไหม
แล้วก็มาตรฐานสูงเยอรมันไม่เคยตกรอบแรกบอลโลก
ถูกต้องครับ
ฮะ
ไม่เหมือนอาเจน
นะฮะ
ทำไม
เคยตกแล้วลงบอลโลกแล้วแล้วครั้งนี้น่าจะตกอีก
รู้สึกว่าจะตกปี74คราวนี้อีกทีหนึ่ง
2002
2002ก็ตก
2002 2002ก็ตกเพราะสวีเดนนี่แหละทีมนี้แหละ
ใช่ไหม
อาเจนนะ
นัดสุดท้ายผมลุ้นกับสวีเดนอยู่เนี่ยแพ้ไอ้เล่นนัดสุดท้ายตอนกลางวันเลยผมลุ้นจนหน้ามืดเลย นั่นเป็นวันสุดท้ายที่ผมตะโกนเชียร์บอลจำได้เลยเพราะว่าตะโกนแล้วแบบหน้ามืดแบบสุด
รู้เลยว่าสภาพไม่ได้
โอ้
อ๋อ
แพ้สวีเดนที่เกาหลี
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ฮะ
ไปทำอะไรมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
อ๋อนั่งซัดร้านเจ๊ไก่ถึงบ่ายโมง
อ๋อ
ก็นั่งกับคุณนี่แหละฮะ
งงงงงงเฮ้ยใช่เหรอ
อ้าว
ใช่
ปีอะไร
ฮะปี2002
ครับ
ปี 2002 อยู่ 48นะ
อ๋อ2-2ใช่แถวนู้นอยู่พี่ งงงอยู่งง
ร้านงงๆใช่ไหมแล้วตอน
ถูกต้อง
ร้านในตำนาน
นี้ร้านงงๆยังอยู่ไหม
อ๋อมันย้ายไปอยู่โชคชัย4
ยังมีอยู่พี่
เฮ้ยมีอยู่
มีร้านงงๆอยู่แต่ว่าคนละเจ้าของกันนะฮะ
คนละ
อ๋อโถ่เอ้ย
เราเข้าเรื่องของเราดีกว่าคุณเป็นบราซิลเดี๋ยวผมจะงงเราเป็นสวีเดน
บราซิลเลยพี่เยอรมัน
คุณเป็นเยอรมัน
โอ้เนี่ยงงตัวจริงเลยเนี่ย
งง
เออ
เราว่าเต็กบางจากไปแล้วนะ
โอ้แย่แล้วแย่แย่
มันจะทิ้งเชื้อไว้อีก
นี่ผ่านมาแค่สัปดาห์กว่ายังอย่างนี้แล้วนะพี่
เออ
อ่ะเยอรมันนะฮะอันนี้พูดเราไม่พูดถึงเกมแรกแล้วเราจะ
ฮะ
จ้า
พูดข้อดีของเยอรมันนะฮะ
อะไรฮะ
มาครับพี่
เยอรมันเนี่ยเป็นทีมที่ เมื่อมีความผิดพลาดมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
และในโอกาสต่อไปเขาจะกลับขึ้นมาได้เสมอ
อืม
ผมเห็นด้วยนะเยอรมันเนี่ยเขาฟื้นไวเ
เขาจะเป็นทีมที่แพ้ยาก ฟื้น
ครับ
อืม
ไว
ขาเป็นฟื้นไวแต่ว่าผมว่าวันนี้ฟื้นไม่ขึ้น
อ้าว
อ่า
เพราะว่ามัน4 ปีผ่านมันเป็นคนละทีมแล้ว
ใช่
อืม
ถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นชุดเดิมจะมีอยู่เยอะนะแต่ว่ามันไม่แข็งแกร่งเหมือนเก่า
อืม
ใช่
อืม
ผมว่าไม่ฟื้นอ่ะ
ไม่ฟื้นใช่ไหมไม่ฟื้น
ฮะ
วันนี้เกมนี้นะฮะโยคิมเลิฟ มีข่าวเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนประมาณ 2-3 จุด
ก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะ
ขอโทษครับผมมีนักเรียนเก่าเยอรมันมาด้วย
ฮะ เอาละฮะ
อ่า
เนี่ยแม้ว่าจะเรียนไม่จบก็ตาม
เรียนไปแล้วโดนไล่ออกไป
จริงฮะ
แต่เขาก็จะรู้วงในเขาจะรู้ภาษาเยอรมันไง
จริงเลยฮะ
ไอ้เอาดิเอาเลยบอกเลยเอาโปรคิมเลิฟว่าไง
เอาสัก ขอสัก
ชื่อได้ไหมเนี่ย
ว่าแต่กูอ่ะว่าแต่กูมึงก็เบอร์ไอ้ยักษ์
เขาออกไปวิ่ง
อ่า
ริมชายหาด
นี่ก็เบอร์เหมือนกันนะ
ฮะ
ครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์วรักแถบ
เบอร์ว่า
อ่า
วันหลังนอกจากเอานี่มาแล้วขอกระโถนด้วย
โยคิมเลิฟออกไปวิ่งริมชายหาดนะครับแล้ว
อ่า
ครับ
ฮะ
ก็เจอนักข่าวของ Sport Bild
อ้าวไอ้นี่ไปดักดิ
อืม
ไปดักเลย
น่าจะไปจาก
อืม
นักข่าวถามแบบสั้นๆเลยเปลี่ยนแปลงไหมครับ
อืม
เม็กซิโกจากนัดที่แพ้เม็กซิโกมา
อืม
เขาบอกว่าไงฮะ
ผมมีแผนอยู่ในใจแล้ว
อ่า
อืม
ทุกคนก็เลยเอาไปสื่อว่าเอ้ยเปลี่ยน
อ๋อ
มันจะมีอะไร
แน่ๆ
ต้องเปลี่ยนมี
บ้าง
เปลี่ยน
แผน
คือยังไงเนี่ยเขาตอบให้ก็บุญแล้วนะปกติมันเขาไม่ตอบอยู่แล้วใช่ป่ะมันเป็น
แน่ๆใช่ ใช่นะฮะ
ใช่ใช่
พื้นที่ส่วนตัวเขา
เปลี่ยนให้แน่ๆคงจะมีเปลี่ยนแล้วก็บรรดาสื่อในเยอรมันนะคิกเกอร์บิลดีเวลหรือก็ตามแต่นะฮะ
อืม ฮะ
จี้มาเลย2จุดที่ต้องเปลี่ยนแน่ๆ
อืม
ครับ
ซามิเคล่าจะโดนถอด
อ๋อมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับอาจจะเป็นกูโดกันหรือว่า
อืม
อ๋อ
กูโดกันนี่ก็โดนด่าเยอะนะ
โก
ใจเย็นครับใจเย็นเอาข่าวนี้ก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นคุณประกัน
อ่า
อาจจะเป็นกูโดกันหรือเลออนโกเลสกาสองคนนี้
ครับ โกเลสกาเนี่ยผมชอบมาก
อ๋อโกเลสกา
อาจจะได้ลงแทน
ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกตำแหน่งคือมาโครอยส์น่าจะได้ลงตัวจริง
อื
อ่า
แล้วใครพักอ่ะ
มฮะ
แต่จะถอดใครออกเนี่ยระหว่างยูเลนดักสเลอร์หรือว่าใช่ครับสองคนนี้
โอซิล
อืม
อืม
จะเป็นสองคนนี้อาจจะโดนถอดออก
อ๋ออาจจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งข้อ
อืม
อะไรฮะ
อันนี้เป็นมีเสียงโหวตว่า
อ่า
หน้าเป้าอ่ะ
อ่า
ขอเป็นมาโดโกเมสได้ไหม
อืม
ไม่เอาตีโมแวนเนอร์แล้วเหรออ๋อเพราะ
เออ
แต่ผมยังมองว่าติโบเวโน่ยังได้โอกาสอยู่
ได้สดกว่านะ
ยังสดอยู่ได้ลูกสดอยู่
สด โกเมส
อันนี้เขาเป็นพวกแบบว่าขี้แพ้เขาก็ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
เฮ้
ของเราเนี่ยผมจะบอกให้ว่าชนะตั้งแต่ก่อนมาแข่งแล้ว
ทำไมครับ
ครับ
การตัดสินใจไม่เอา ครูสลามาด้วยเนี่ยผมว่าเป็นการตัดสินใจถูกต้อง
สละ
ไม่งั้นทีมแตก
เออ
ขอสักหนึ่งบทเพลง
เขากล้าตัดสินใจครูสลาเหรอ
ครับ
เขาแต่งกับใครบ้างวะ
จินตลาไง
เราจินตลา
จินตลาพูนลาภด้วยป่ะ
ผมไม่ชอบร้องเพลงผู้หญิงผมไม่ชอบ
ใช่ไหม
เออ
ร้องเพลงผู้หญิง
แต่งให้ป่ะ
เออ
อืม
แล้วเขาแต่งให้อะไรจำไม่ได้
คือการทำงานของสมาคมบอลสวีเดนเนี่ยเขาไม่สนใจ
เออ
เรื่องดาราเขาสนใจแต่ทีมเวิร์กสนใจแต่
ใช่
อืม
ความสำเร็จของประเทศ
อืม
ถูกต้อง
นัดแรกเลยชนะ
ครับ
อืม
1-0 ถึงแม้ว่าเรา
โกงนี่
มีโอกาสจะเปลี่ยน
VAR VAR
อ๋อเขาตัดสินให้เองฮะ
เออ
ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กเห็นเมื่อกี้คุณเปเรมี่นี่ไปเช็คกับหนังสือพิมพ์ของสวีเดนมาแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
เอ้ยโอ้โหนี่
ใช่ไหมฮะ
โอ้ยช่วย
ก็สายสวีเดนนะฮะ
ภาษาสวีเดน
มาฮะ
อ๋อ
ได้ฮะ
ตายแล้วว่า
โอเค
เขาบอกว่าไงฮะในเรื่องกองหลัง
ไงว่าไง
วิกตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังของแมนยูไนเต็ดเนี่ย
จะลงเหรอฮะ
นัดแรกเนี่ยร่างกายไม่ค่อยพร้อม
อ๋อ
นะก็ ยังไม่แน่อยู่ที่การตัดสินใจแต่ผมว่าเขาน่าจะยึดชุดเดิมไปก่อนเพราะมันเล่นดี
ใช่
อืม
อยู่แล้ว
น่าลงนะลินเลิฟเนี่ย
ใช่ใช่
นั่นเลยนะ
น่าลงนะพูดถึง
ใช่
จุดเด่นเหรอทะลงมันจะ
มันจะ
ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยจุดเด่นของสวีเดนของผมนะฮะ
เออ
ครับ
ก็คือเกมรับ
อ่า
คุณรู้ไหมว่าพวกผมผ่านอิตาลีมาเนี่ย
เอ้ยคุณได้คุณรู้ไหมว่าเนี่ย <laughs> ไปได้ยินที่ไหนมาก่อน
พี่น้องครับ
เฮ้ย
180 นาทีที่ผมเล่นกับทีมอย่างอิตาลีทีมระดับโลกเนี่ย
อ่า
เออ
พวกผมไม่เสียประตู
อ่า
เออผมเอาอยู่
เอาอยู่
ก็นั่นมาอิตาลี
เอาอยู่ เพราะอิตาลีกองหน้ามันห่วยไงครับ
นะ
นี่เยอรมัน
อิตาลีกองหน้าห่วยเลยฮะคุณลองไปดูเทคชื่อดูเลยฮะอิตาลี
ครับ
เออ
ตอนนี้มันใครเป็นกองหน้า
นะฮะ เบลอตติไง
โอ้เบลลอตติ
อิคาดี้ไงอิคาดี้
อ่า จะ
เอาอีกเอาอาร์เจนตินาครับผมไม่หมู
ไม่ใช่
ไม่เอามาด้วย
อาร์เจนตินาอิตาลีไม่เอามาคิดดูแล้วกัน
เออ
เอาก็ไปมีเรื่องกันเรื่องวงใน
เออ
ถึงแม้ว่าอิตาลีกองหน้าเขาจะหมูอ่ะผมยอมรับว่ามัน
อ่ะ
อ่า
ต่ำกว่าเมื่อหลายๆปีผ่านมาแต่ว่าก็ยังน่ากลัวอยู่แต่สวีเดนเราไม่เสียประตู
ครับ
อื
แม้แต่ลูกเดียวใน180 นาที
ม
อ่า
อืมอืม
อุ่นเครื่องกับเดนมาร์กนะฮะ
ครับ
ทีมโคนมอุ่นเครื่องกับเปรู
อ่า
ครับ
เราไม่เสียประตูเลยครับนะฮะ
อ่าโอ้โห
เล่นกับเกาหลีเราก็ไม่เสียประตูผมอยากจะถาม
โอ้โห
อ่า
ว่าการโดนยิงมันเป็นอย่างไร
อ่า
ทีมเราไม่เคยเจอเรื่องนี้ไม่เคยโดน
อ๋อ
เออ
เปิดซิง
ก็
เออ
ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ยอย่างกระทาสารส้มทีมผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้ เดี๋ยวจะได้รู้ครับเกมนี้เดี๋ยวจะได้รู้ครับว่าการยิงประตูเป็นยังไง
เดี๋ยวจะรู้ว่าการเสียประตูเป็นยังไง
เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
เดี๋ยวจะรู้ว่าไม่ดู
อ๋อเพราะว่าเขาเคยเสียประตูมาแล้ว
อ่า
ใครนะเม็กซิโกตัวนั้นอ่ะ
ไอ้โรโซ
อ่า
โรซาโน
ลาโน
เออ
โรบิโรซาโน
โอ้โหผมเห็นเม็กซิโกจ่ายบอลนี่ผมโทษนะฮะกองกลางของ
โรซาโน
เยอรมัน
เยอรมันไปอยู่ตรงไหนจ่ายแล้วทะลุถึงตลอดเลยคือแบบเหมือนไม่มีกองกลางคอยคั้นเอาไว้
พรวดพรวด
มีเขาไปบุกอยู่เขาบุกอยู่
อ่า อ่า
มันคล้ายๆแบบมีกระชอนแล้วแบบว่ากระชอน
บุกอยู่
อ่า
ชำรุดแบบรั่วผ่านง่าย
เออ
อ่า
มาก
เกมนี้เปลี่ยนนะฮะ
อ่า
เปลี่ยนเหรออ๋อ
แน่นขึ้นแน่นอน
ที่เป็นเช็คมาจาก
อ่าใช่
ชายหาด
ใช่ฮะ
ชายหาดครับ
ผมโทษนะฮะกุนซือคุณนี่ขายนันเลิฟนะ
โยกิมเลิฟ
เขาวิ่งแค่กิ้งมูที่ชายหาดอะไรเงี้ยวิ่งเกาเกิลขากสเลดอะไรเงี้ย
เกาเกา เกา
โยคิมมีชื่อไทยด้วยนะฮะ
แค่ ชื่ออะไรฮะ
โยคิมอนุรักษ์ครับ
เนาะ
เอ้ยงงไหมอนุรักษ์
อ้าว
เลิฟไงไอ้เลิฟ
สตันเลยพี่
มุกนี้เนี่ยเรารู้กันอยู่
สตันเลย
เขาเล่นกันเนี่ย
แค่4 คน แล้วก็รู้กันในแผนกแล้วคุณผู้ชมก็ประมาณ 700,000 ก็จะรู้ไหม
เขารู้ดีครับถ้าเอ่ยชื่อนาซีซัสเขาต้องรู้ดิฮะ
อ่
อ่
เขามีเพจเขาอยู่
า
อ่า
ตอนนี้
ผมไปตามอ่านเขา
คุณอาซิซัสนี่วันๆหนึ่งเขาคิดแต่จะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
อ่า
อ่า
อืม
ยุโรปตอนนี้อยู่ใน
ถ่ายรูปกลับมา
ทีนี้เจอไหมเนี่ยเจอไหม
ไม่เคยเจอแต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ที่พักเดียวกับเขาละ
เฮ้ยโอ้โห
นี่
โอ้โหที่ไหนที่ไหนแถวนี้ป่ะ
ฮะผมโดนเผาไล่ที่ ตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเขาย้ายไปอยู่คอนโดเดียวกันแล้วไม่มีที่อยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่อะไรอ่ะ
ผมเคยไปห้องเขาทีนะเปิดประตูมาไม่ใส่อะไรเลยครับนั่งแบบ นั่งยองๆฮะโอ้โห พูดได้ป่ะเนี่ย
ติดพื้นไหมติดพื้นไหม
ติดพื้นเลยฮะ
แล้วพี่ไปทำไมครับ
อ๋อไปเอาแผ่นไปแลก
ไป รับของนะฮะเทรดของ
พื้น เชื่อไหมฮะพื้นเหนียวมาก
เอ๊ะทำไมทุกคนต้องเจอต้องเคยเจอเรื่องแบบนี้ครับพี่
กูอ ยู่ในห้องอะไรวะเนี่ย
ไม่เคยไปเหรอ
แล้วเหตุการณ์เหมือนกันเลย
โอ้
มันก็เลยพื้นเหนียวเหนียวแล้ว
มันเหมือนว่าเป็นการแบบว่าใครเข้ามาอยู่ในแผนกเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นคนเปิดเผยมาก
รับน้องนะครับเป็นการรับน้อง
รับน้อง เนี่ย
นี่คือเลิฟชื่อเล่นก็คืออนุรักษ์เราเรียกว่าอนุเลิฟเดี๋ยวเราคุณผู้ชมไม่
ครับ
นาซิซัส
เข้าใจ
งง
ไง
เมื่อกี้ถึงไหนละ
ก็นี่แหละ
อ๋อนาซิซัสนี่คือเทพบุตรที่หล่อที่สุด
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
เขาจะรู้เรื่องเยอรมันด้วย
โอเค
ครับผม
ฮะ
นะฮะ
เมื่อกี้ถึงตอนความแข็งแกร่งของผมของสวีเดนนะฮะของคุณคือลูกอะไรเลยเรื่องของ
เยอรมันเนี่ยจริงๆวันแรกที่เล่นกับเม็กซิโกนะ
ทำไมฮะ
ก็แค่เสียลูกนั้นลูกเดียว
อืม
อืม
อ้าว
แต่เยอรมันบุกทั้งเกมแล้วก็มีโอกาสยิง
ครับ
ไม่ได้สักลูก
ก็ใช่เฉียดไปเฉียดมามันเหมือนว่ายังไม่ลงล็อกมันนะแต่ว่าวิธีการมันถูกหมดแล้ว
อ่า
ถูกแล้ว
อ่าอ่า
ถูกหมดแล้ว
มันอยู่ที่ตรงไหน
มันแค่ว่ายิงให้เข้าแต่มันเฉียดไปเฉียดมา
มันอยู่ที่ว่ามัน ใช้โอกาสเปลือง
นั่นไงแต่ตอน
อ่า
ผมจะบอกให้กับเม็กซิโกเป็นทีมหลังรั่ว
เนี้ย
อ่า
ทีมคุณยังไม่มีปัญญาไปยิงเขาเลยแล้ว <laughs> มาเจอทีมที่หลังที่ดีที่สุดในทัวร์
ผมว่า
อ่า
นาเมนต์อย่างสวีเดนแล้วจะทำได้เหรอ
โอ้โห
นัดนี้เนี่ยหลังพิงฝาละ
ก็นี่ไงนี่ไงนี่แหละ
อืม
หลังพิงฝาแล้วครับ
เยอรมัน
ไม่ได้หลอกตัวเองนะ
อ่า
ไม่มีคุณก็เห็นเยอรมันตกรอบแรกมั้ยล่ะ
ฮะ
อ่า
ในบอลโลกตั้งแต่เกิดมา
ผมจะเห็นครั้งนี้แหละตกพร้อมอาร์เจนตินาแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่าไปด้วยกันผมไม่ยอมตายคนเดียวอ่ะ
นัดแรกเนี่ยที่เขาพูดออกมาก็คือประมาณว่าเรื่องของ บุคลิก
ครับ
มันผิดจาก
เยอรมันเดิม
ความเป็นเยอรมัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วันนั้นผมเห็นว่าเยอรมันก็เล่นดีในระดับหนึ่งนะ
เนี่ยนะฮะ อืม
ก็ใช่ไง
เรื่อง
อ่า
ก็เล่นตามสภาพ
การต่อบอลเล่นอะไร
ใช่ใช่
เขาแต่มันไปพลาดโดน
บุคลิก
เหมือนแบบอาจจะแบบ
อ๋อ สูญเสียความ
ติดลูกประมาทอันนี้ยอมรับตามตรงนะ
มีลูกแอคด้วย มีลูกแอคด้วย
ติดลูกประมาท
ติดลูกแอค
อ่า
แอค
สำอางไปหน่อย
ขึ้นกันหมดเลย
สำอาง
จบเกมปิดห้องเลยครับ
ครับ
คือวันนี้จะมาแบบอย่างโหดใช่ไหม
เคลียร์
นี่ดูดิฟังดิฟัง
มาแน่นอน
เหรอฮะ
ปิดห้อง
มาแน่นอน
ปิดห้องแล้วไง
ปิดห้องเคลียร์เลย
เกียร์ตบหน้าตีตูดเงี้ยอย่างเงี้ย
เลิฟเลยเลิฟจัดการ
ลนไฟ
หล่นหล่น
เคลียร์เลยว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้อีกไม่ได้แล้วนะ
คือ คุณจะมาเกมนี้ด้วยความดุดันมากขึ้น
อ่า ถูกต้อง
คือก็บอกไง character คนเยอรมันเนี่ยเขา
ถูก
ผมอยากจะบอกให้ว่า
เป็นแบบนี้
ต้อง
ถ้ามาดุดันมากขึ้นเข้าทางสวีเดนนะฮะ
อ่า
ทำไมครับ
คุณอาจจะโดนแบบที่โคลอมเบียเขาโดนนะโดนไล่ออกเร็วต้องระวังนะที่เล่นกับญี่ปุ่นนะ
อ่าดุดันเกินไป
ดุดันเกินไป
อ่า
สวีเดนจะได้บุกหรือเปล่า
นะโอ้โห
แล้วสวีเดนกับเม็กซิโกอ่ะ
ทีมเราไม่ได้คิดจะบุกทีมเราคิดจะเสมอ 0-0 ครับ
อ๋อ
<laughs> มาแค่นี้นะฮะ
ถ้าเสมอ
เอาแต้มเดียวฮะ เสมอเหมือนชนะครับ
แล้วเยอรมันเจอเกาหลีใต้นัดสุดท้าย
ก็หวานเจี๊ยบเลยฮะโทษนะฮะเจอสองครั้งเจอเกาหลีใต้ใช่ไหมฮะผมว่าไม่ใช่ง่ายๆนะถ้าเสมอนี่คุณตกนะ
ก็เคยปีบอลโลกเคยเสมอไงสองเท่าไง
เอาเหรอใช่
ปี94อ่ะ
ส่วนเราจะเจอกับ เม็กซิโกนัดสุดท้ายก็ต้องการอีกแต้มหนึ่
เม็กซิโก เออ
ก็เสมอก็เข้ารอบทั้งคู่ใช่ไหม
ง ถูกต้อง
ก็จะได้5คะแนนใช่ไหม
อ่า
ใช่
สวีเดนเป้าหมาย
โดยที่ไม่เสียประตูเลยนี่คือเป้าหมายของเรา
ใช่แต่เม็กซิโกเนี่ยนัดที่2เกาหลีใต้เนี่ยเผลอๆเสร็จ
เจอลูกบู
เผลอๆเสร็จเกาหลี
เตะ
ลูกบี้เข้าไปนะ
จริงเหรอ
เตะเตะก่อนด้วย
เออ
เพราะแล้วเกาหลีก็ไม่เล่นแบบเยอรมันด้วยเกาหลีไม่มีบุกด้วย
ถูกต้องแล้วเม็กซิโกจะมารอสวนกลับไม่ได้นะ
จะไม่ได้เกาหลี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่กลัวอยู่แล้ววิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
เออต้อง
แล้วถามว่าตามติด
นะฮะ เออ
เออ
ไม่ได้แช่งเม็กซิโกอยู่
เออเอาล่ะ
เออ
ให้คนเห็นว่าอย่าเพราะอะไรวะ
แช่งเม็กซิโกนี่เพราะว่าเขาคุณแค้นเขาใช่ไหม
ไม่ใช่คนไปอวยเยอะ
อ๋
ถูก
อ๋อดีอย่างงู้น
อ
จริงๆแล้ว
ไม่
ดีอย่างนี้
มันได้
จริงๆแล้วอย่างที่คุณติ่งบอกแมวเพชร
เออ
บ้า
หลังรั่วไหม
หลังรั่ว
หลังรั่ว
ก็ใช่ไงแต่
เออ
คุณกำลังบอกว่า
มัน
มีโชคมี
เม็กซิโกเป็น
ภาพลวงตา
ใช่
ภาพลวงตา
ใช่ภาพลวงตา
ถ้าเม็กซิโกเป็นภาพลวงตาเขาเป็นผู้ชนะและเยอรมันเป็นอะไรฮะภาพอะไรฮะ
เป็นภาพซ้อน
เวลามองก็แบบว่าเบอร์ภาพซ้อน
เบอร์อีกแล้ว
คุณไม่ได้พูดทำให้เยอรมันดูดีขึ้นเลยเหรอภาพซ้อน
ไม่จะพูดถึงเม็กซิโกไง
คือจะบอกว่าเกมนัดแรกอ่ะมันเป็นแค่
อ๋อ
จุดอะไรอ่ะ อุบัติเหตุ
อ๋อ
เล็กน้อยนะฮะ
อุบัติเหตุทางลูกหนัง
คือตอนนี้
ใช่ครับ
เหมือนโดนตบหน้าแล้วเรียกสติกลับมาแล้วว่า
โอ้โห
เฮ้ยมึงกลับมาได้แล้วตื่นตื่น
ตื่นตื่นตื่น
อ๋อ
มีเรื่องแล้วเว้ย
คุณเคยโดนตบหน้าบ้างไหมฮะผู้หญิงแบบ
โอ้โห
ทำไมคุณทำกับฉันอย่างนี้
แสดงว่าพี่เคย
ผมเคยโดนตบ
โดนผู้หญิงตบ
ฮะโดนผู้ชายตบ ทานแล้วเงินไม่พอจ่าย
อ๋อ
เพื่อนเลยบอก <laughs> ต้องให้กูเลี้ยงอีกแล้วกูเลี้ยงอีกแล้ว
อ๋อ โถ่เอ้ยนึกว่า
เพื่อนกัน
โอ้ย
ไปเมาไปเปรี้ยวโดนตรงข้างทืบเอา
โอ้โห ผมไม่ได้เป็นแบบคุณนะครับเมาและเสียงดังแล้วก็แบบว่าโวยวายดูโต๊ะข้างๆผมไปนี่นั่งสงบเสงี่ยมครับ
เออ เมาเมาเงียบๆ
ไม่ใช่พอมาแล้ว ไม่อย่างนั้นผมเมา
ไอ้ไข่ไม่ใช่ผมแน่นอนนะ
เออ
และ คนไหนกันแน่ครับเสียงแบบโอ้โห
ไอ้นี่ว่า
แล้วเสียงโทนกันไปด้วย
นี่สองคนที่เสียงโทนเดียวกันเลย
เออ
โอ้ถ้ามีคุณ
ไอ้ยักษ์เมาหลับ
ฮะ
เมาหลับ
คุณแน่ใจเหรอฮะ
ใช่แต่เวลายักษ์ดื่มลีโอแล้วสดชื่น
คุณแน่ใจเหรอฮะ
อ่า
เฟรชเลย
ดื่มลีโอแล้วถ้าดื่มอื่นไม่ได้หลับเลย
อ๋อเหรอ
ตายแล้วงวดหน้ากูไม่ได้มาวอลลุ่มแล้วล่ะ เล่นพูดกันอย่างนี้ตายเลยคุณเปรม
อันนี้จริงๆ
อะไรครับ
นะ
ผมเนี่ย ทานฮะลีโอ
แต่ถ้าอยากดื่มลีโอวุ้น
จริงเหรอ
ณอุดรมีครับ
แต่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เขามีตู้เบียร์วุ้นนะฮะ
เออ
พี่บอบูนี่ไปเลยครับพี่บอบูปกติไม่ไปไหนง่ายๆ
ปรับปรุงร้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ
พี่บอบูไม่เคยไปไหนง่าย
ผมก็เพิ่งนั่งกับคุณบอบูเมื่อวานนี่แหละฮะ
แต่พี่บอบูก็ไปมาหลายครั้งแล้ว
คุณบอบูว่าตอนแรกจะสั่งยี่ห้ออื่นผมเอานี่ตีหัวเลยครับ
อ่า
อ่า
ไม่ได้เราทำลีโอสั่งมาครับทั้งหมด8 ขวด
อ่า
อ่า
โซดา
ฮะลีโอครับ
เออเรียวเออ
แล้วนี่เลย มีสาวสาวขาวจั๊ว ร่างกายแบบว่าเนียนคุณบอบูหยิกผม
เฮ้ย
ดู
ไอ้คนเหมือนเลยวะ
อะไรพี่ เฮ้ย เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มเด็กหนุ่ม จริงเหรอพี่ ผมเลย
ไม่ตอบไม่ตอบเหรอเนี่ย
ไม่กล้ามองเลยฮะผมเลยไม่กล้ามองนี่หน้าทำไมเขาถึงไปโผล่ที่ร้านณอุดรบ่อยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเขานอกจากเขาจะไปทานลีโอแล้ว
ครับ
เขายังไปดูสาวลีโอด้วย
เป็น PR เป็น PR ร้าน
เป็น PR นะฮะ
ร้าน
อาหารก็อร่อยนะบรรยากาศ
ครับ
พบกันได้ที่
ดี
ไม่เคยไปกินเลยมึงรู้ได้ไงว่าอย่างนี้มั่วแล้ว
ตรงข้าม ร้านแสงลีลา อ้าวคุณยักษ์และคุณไม่บรรยากาศเขาดีจริงๆเขาตกแต่งดีถ้าเกิดว่า
บรรยากาศดี เดี๋ยวผมต้องไปแล้วเนี่ยปรับปรุงร้านใหม่เนี่ย
ใครทานเบียร์แล้วก็ลีโอแล้วเรารู้สึกว่าอากาศมันร้อนสามารถเข้าไปในห้องแอร์ได้
มีห้องแอร์รับรองด้วยนะครับ
ห้องแอร์รับรอง
แล้วก็ดูบอลโลกไปช่วงนี้นะ
ถูกต้อง
ดื่มลีโอ
โทรทัศน์70 นิ้วเลยอ่ะ
ดื่มลีโอที่ณอุดรเชียร์บอลโลก
ผมนึก ว่าดูพวกจอ iMac อะไรงั้นเลยนะ
เนี่ย
จอใหญ่มากทีวีจอใหญ่มาก
แล้วก็ตุก
ป้ากระตุก ดูเน็ต
เน็ตกาก
โอ้โห
เอาสรุปกันหน่อยครับ
อ่ะสรุป
ได้เลย
พี่นะ
เยอรมันชนะ 2-0 เลยครับ
โห
จัดไปครับผมว่าเกมนี้เนี่ยกลับมาแบบเรียกความมั่นใจ
จะยิงได้หรือ
เต็ม 100% แน่นอนนะฮะ
โทนี่โครสลูกหนึ่งอ่ะบอยเลย
เฮ้ยโอ้โห
โทนี่โครส
ผมไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วย
เฮ้ย
คุณรู้ไหมว่าสวีเดนช่วงนี้คือนอกจากกองหลังจะดีแล้ว
ครับ
ตัวเขาทำเรา3คนนี่ทั้งใครนะมาคุสเบิร์ก
มาคุสเบิร์ก
เอมิล
โอลา โอลาตอ
ฟอสเบิร์ก
เอมิฟอสเบิร์ก
โอล่าตอยโวเนน
ไวโอเนนอ่า
ตอยโวเนน
สุดท้ายก็ต้องรอให้เซนเตอร์ขึ้นมายิงจุดโทษ
ก็
โอล่าตอยโวเนนเนี่ยนะ
ฮะ
เบอร์4ใช่ไหม
จะบอก
อันเดรส
แกนควิด
ให้นะ
กวนคริส
กันคริส
โอล่าตอยโวเนนเนี่ย
ครับ
ทำไมฮะ
สมัยเล่นU21เนี่ย
ฮะ
โดนพวกเมซุตโอซิลหลอกหัวปั่น
เหรอ
ทั้งโบเต็งวัตถุโมนี่เขาชุดเดียวกันอัดสวีเดนเละ
ทำ ไมเยอรมันคุณจมปักอยู่กับอดีต
ไม่ได้อดีตก็นักเตะชุดนั้นเขา
โอเคตอนเป็นเด็ก
อ่า
ยกขบวนมาเป็นทีมชาติ
เราอาจจะเป็นรองผมก็เห็นบอลไทย
อ่า
แล้ว
U21โอ้โหเด็กไล่ตอนเกาหลีพอมาเล่นชุดใหญ่ฮะ
ตอยโวเนน ใค ร บอลไทยอายุเท่าไหร่นะ
บอลไทยพวกดูทั้งหลาย
เมื่อก่อนเอาโกงอายุไงเ
ไล่ตอนอ้าว
เออ
มื่อก่อนเอาโกงอายุ
ว่าแล้วทำไมแม่งหน้าแก่อย่างกับอายุ
เกาหลี 15
เออ
เกาหลี15เรา21
จริงเหรอ
เมื่อก่อนนั่นแหละ
ไม่น่าถึงไล่ตอนเขาปะโถเฮ้ย
เออ
ความจริง
สวีเดน เราโกงอายุอ่ะ
ไม่มีฝรั่งไม่มี
ไม่มีพี่ตัวใหญ่อยู่แล้ว
แล้วตอยโวเนน
ปีนั้นเนี่ยปี 2009 ชุดแชมป์ยุโรป
อ่า อ่า
ชุดU 21 ปี
2009อะถล่มทีมจวดเพียสไง
2009
4-0 ไงนัดชิงไง
ใช่
อ๋อรอบชิงกันนั้นผม
แล้ว
เนี่ยมี
ดูอยู่
ก็
5คนเนี่ยขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ย
ชุดนั้นน่ะขึ้นมาแชมป์โลกในปี
หมดเลย
อ๋อ
2014 ทั้งหมดเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังแพ้ทางกันอยู่แล้วมาคัสเบิร์กเคยเล่นในบุนเดสไหมเหรอใช่ไหม
เบรเมน
เป็นไงอ่ะ
ก็ยิงได้ไม่เยอะ
ไม่ไม่
เรียกว่าล้มเหลวดีกว่าพี่
ไม่ได้จุดเด่น
ไม่คุณควรจะเอาความจุดกองหลังมาขายไม่เอากองหน้ามาขาย
ทำ ไมคุณไม่พูดถึงเรื่องสลาตันที่เขาเป็นกองหน้าระดับโลก
ก็เขาไม่ได้มา
เขาไม่ได้มา
ไม่ได้มาไงแต่ว่าคุณไม่มาเอาจุดอ่อนเราอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ไม่คุณก็พูดจุดแข็งมาที่คุณ
จุดแข็งของผมคือเกมรับ
ก็เกมรับคุณมาพูดถึง
เกมรับ
ผมจะเอามาคุดเบิร์กกับเอมิลฟอสเบิร์กไปยืนเซนเตอร์ด้วย
อ๋อเป็น
เออ
ให้คุณยิง
เป็นเซนเตอร์4คนเลย
ถูกต้อง
เป็นสูตรของ
เพราะยังไงมันอยู่หน้ามันก็ยิงคุณไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
เอาลงมาเล่นกองหลัง
อันนี้น่ากลัวนี่
เรียบร้อย
อ่า
น่ากลัว
แล้ววันนี้จะได้เห็นแบบความปราดเปรียวของมาโครอยส์ยูเลียนดักซ์เลอร์
โอ้โห
นะ
โทมัสมุลเลอร์อาจจะเข้ามายืนตรงกลางครับ
คุณเปรม
เป็นหน้าต่ำ
ครับ
เราจะมารถบัสใช่ไหม
รถบัสเน้นลูกตั้งเตะพี่
แล้วรถบัสเราไม่ใช่รถบัสธรรมดารถบัสเรานี่คือรถบัสจากสแกนดิเนเวีย
อ่า
โอ้นึกว่าเป็นรถบัส
เป็นรถบัสที่คุณภาพ
เหมือนไอซ์แลนด์เนี่ยฮะ
เจ๊เกียว
เออ
นึกว่ารถบัสเจ๊เกียว
โอ้โห ขอขึ้นราคาตลอดเลยนะเจ๊
เย้
เฮ้ยจริงป่ะโอ้
น้ำมันขึ้นทีไรเจ๊ขึ้นทุกทีเลย
เจ๊ เกียวที่ทำโรงเรียนอนุบาลใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหม
คุณรู้จักคนเยอะคุณจะไปคิดว่าผมจะรู้ด้วยนะ
ไม่
โชคชัยไงอนุบาลโชคชัย
นั่นโชคชัยโชคชัย
อ๋อ
ไหมใช่ไหม
นั่น
โชคชัย
เจ๊เกียวป่ะ
โชคชัย
อนุบาลโชคชัยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะโอเค
เอานี่มึงรู้เดี๋ยวว่าเขามีโชคชัยมีน้องเจ๊เกียว
เขามีวงเล็บอยู่ไงพี่
อ๋อเหรอ
วงเล็บเจ๊เกียวเนี่ย
อ่า
เห็นป่ะอันนี้ยังรู้เลย
เขาตัวโชคชัยไม่ใช่เหรอ
อนุบาลโชคชัยวงเล็บเจ๊เกียว
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเจ้าของเดียวกับรถบัส
สรุปแล้วผมเชื่อว่า เจ๊เกียวเนี่ยจะไม่ขึ้นค่ารถบัส
ไม่ใช่พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
สรุปแล้ว
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
ผมว่า
จบรายการแล้วไปหาลีโอดื่มไม่เสียประตู
ทีมผมไม่เสียประตู ผมจะไปดื่มหน้าร้านอุดรไปจีบหญิง
อ่า
ผมว่าทีมผมไม่เสียประตูแล้วกันอ่ะ
ครับก็
เรารอดู
ถ้าเชื่อสีขาวนะฮะเยอรมัน
มานะฮะ
กดไลค์กดแชร์นะฮะส่งข้อความมา
ครับผม
อ่า
ถ้าคุณคิดว่าสีแดงก็คือสวีเดนชนะก็ส่งมานะฮะ
นะครับใครตอบถูกก็
ของวันเป็นไงครับเป็นมี่
ก็เป็น
โห
เขาไปถึงหน้าสุดท้ายแล้ว
คุณจะส่งอะไรให้เขานี่นัดกันก่อนดิปะโถ
คุณ
ไม่เสื้อกับผ้าพันคอลีโอพี่ เออ
อย่าว่าอะไรเองเลยส่งมาให้พี่พี่ก็ตอบไม่ถูกกัน
แล้วไปให้เต็กไปไงเลิกไปไงถ้าส่งไป
เละถ้าส่งไอ้เต็กโห
อะไรอะไร
อะไรวะ อะไรวะ
แล้วก็ลีโอบัฟมันแต่มาขาดคำว่ารวมทัพไป
ถูกต้อง
ของรางวัลครับ
อ่ะ ก็เสื้อแล้วผ้าพันคอ
เสื้อลีโอนะ มา
คอลีโอ
เสื้อ
ผ้ามันคอ
ประกาศผู้โชคดี
อันนี้แถมด้วยป่ะแถมนี้ด้วยป่ะ
วันพรุ่งนี้
ได้ครับอยากได้จะแถมให้เลยนะฮะนะครับก็นี่แหละนะครับอีก2คู่อีกนี่ไหมพี่
น่าจะมี เออ
อีกสองคู่
เวลาหมดแล้ว
สั้นๆหน่อย
ผมว่า
เบลเยียมตูนิเซียครับ
เกาหลีใต้ไม่อะไรนะ
เบลเยียมกับตูนิเซีย
เบลเยียมฮะ
เบลเยียม
เกาหลีใต้เม็กซิโก
เสมอ
ผมว่าเกาหลีใต้มีแต้ม
มีแต้มเกาหลีใต้มีแต้ม
โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคครับ
อ่า ครับ
นะฝากติดตามมาด้วยครับรายการของเรานะครับ
คุณปิดรายการนะคุณ ตาคุณแล้วตาคุณปิดรายการแล้ว
ฮะ ตาผมมองไม่เห็นนี่
นี่เขามีบทให้
อันนี้ก็มองไม่เห็นแล้วคุณเปรมเอาหน่อยอ่านบอลเลย
ไอ้เหี้ยชงทำไมอ่ะ
ตาผมแบบว่าพังหมดแล้ว
พังเลยฮะ
ยายทำพังหมดแล้ว
เฮ้
งั้นเปรมี่ปิดรายการ
ได้ครับก็ฝากติดตามครับรายการ Leo War Room by Siamsport ครับก็เจอกันทุกวันนะครับ
ครับ
ลีโอรวมทัพบับมัน
ลีโอรวมกันมัน
ลีโอรวมกันมันกว่า
มันกว่า
กว่าสวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ